สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ห้าสิบห้านะครับ อี พี ที่แล้วห้าสิบสี่นะครับ อี พี มาใหม่ล่าสุดนะครับ อี พี นี้นะครับของเข้ารอบเย็นนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับท่านที่กำลังเข้ารับชมในขณะนี้นะครับช่องทางนี้นะครับแอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code ครับชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ สนใจรายการไหนเรียนเชิญทุกท่านนะครับ อี พี ที่ห้าสิบห้าครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับล่าสุดนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับหลายรายการนะครับ รายการแรกเป็นตะกรุดเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับสุดยอดเกจิเก่าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับจังหวัดสมุทรสงครามครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับถักเชือกลงรักเก่าสวยนะครับงดงามมากครับ เป็นตะกั่วม้วนนะครับ ลายจระเข้ขบฟันปลานะครับสุดยอดสายเหนียวครับ สวยและสมบูรณ์มากนะครับความยาวตัวตะกรุดนะครับประมาณสี่นิ้วนะครับ ถักเชือกลงรักโบราณนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม จังหวัดสมุทรสงครามครับมาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ของเมืองเข้านะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจแอดไลน์ ทักกันเข้ามาเข้ามาได้นะครับ รักเก่าสวยนะครับเป็นรักโบราณนะครับรักจีนนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับเก่ามากๆครับ หลวงพ่อคงยอดนิยมนะครับสายเหนียวนะครับวัดบางกระพร้อมครับ ต่อไปก็เป็นพระบูชานะครับ พระพิฆเนศโบราณนะครับสร้างน้อยหายากครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพิธีโบสถ์พราหมณ์วัดสุทัศน์นะครับ สมัยเก่านะครับ เนื้อโลหะนะครับน่าจะก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ ขนาดตั้งบูชานะครับหรือตั้งรถนะครับ สวยเดิมนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมเก่าสวย รูปหล่อพระพิฆเนศนะครับสวยงามมากนะครับ หายากนะครับขนาดนี้นะครับหน้าตักประมาณ นิ้วนะครับนิ้วเศษๆนะครับ องค์ไม่โตเท่าไหร่นะครับ มีดินนะครับเก่ามากครับรูปหล่อพระพิฆเนศโบราณสวยคมชัดนะครับ หายากสุดๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวเนื้อสำริดนะครับนานๆมาทีนะครับเนื้อสำริดเก่าสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญหล่อสองสี่เจ็ดห้าครับกรรมการนะครับเจ้าสัวหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม สุดยอดเกจิเก่านะครับ เกือบร้อยปีนะครับเก่ามากๆนะครับมีรอยตะไบแต่งเก่าใต้ฐานครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับหายากมากๆนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่าน เป็นพระหล่อโบราณนะครับสุดยอดประสบการณ์สูงในด้าน เมตตาค้าขายและก็โชคลาภนะครับสมชื่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญ วัดพิจิตร เหรียญพระพุทธยอดนิยมนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ สภาพใช้นะครับเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับบางมากครับเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ สภาพใช้นะครับ สวยๆหายากมากนะครับและแพงมากนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับสองสี่หกศูนย์เป็นเหรียญรูปอาร์มยอดนิยมนะครับ รุ่นนี้จะมีสองแบบนะครับเป็นเหรียญรูปอาร์มแล้วก็เหรียญเสมานะครับ สองสี่หกศูนย์ครับหลวงพ่อพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา เก่าๆเดิมๆบ้านๆนะครับ งดงามสุดๆนะครับ สภาพยังสวยนะครับถึงจะผ่านการใช้มานะครับหน้าตายังติดชัดเจนครับ มาชมพระสมเด็จเก่ากันบ้างนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับลงรักปิดทองเก่า สวยงามมากนะครับเป็นพระเก่าโบราณอายุเป็นร้อยปีนะครับ ลงชาติลงรักลงทองนะครับ พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับ สายวัดระฆังนะครับสุดยอดหายากครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับพระสมเด็จเก่าๆสวยๆยุคโบราณนะครับให้ชมชัดๆนะครับรักและทองสวย และสมบูรณ์นะครับ หนามากนะครับรักและทองนะครับ มีน้ำหนักนะครับเก่าเดิมๆครับ พระสมเด็จยอดนิยม สวยและงดงามนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ลงรักปิดทองเก่า สนใจติดต่อเข้ามานะครับชอบใจรายการไหนนะครับหลายองค์ก็ลดได้นะครับมีราคาปิดให้กับทุกท่านครับ พระสมเด็จสวยๆองค์ที่หนึ่งครับ ต่อกันในองค์ที่สองนะครับพระเก่าโบราณนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ มาใหม่นะครับล่าสุดพระสมเด็จสองหน้าเก่าสวย นานๆมาทีนะครับหายากนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับสองหน้า สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับซื้อหนึ่งได้สองนะครับทุกท่าน สององค์ในองค์เดียวนะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆบ้านๆ ให้ชมกันชัดๆนะครับเนื้อสวยมากนะครับพระสมเด็จ สองหน้าครับ เนื้อเก่าแห้งตามนี้เลยนะครับ งดงามสุดๆนะครับพระสมเด็จยอดนิยมสองหน้า องค์ที่สองของรายการนะครับต่อไปก็เป็นองค์ที่สามของรายการพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับลงรักเก่านะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้นยอดนิยมครับ เนื้อที่สวยเก่าๆได้ธรรมชาติสุดๆนะครับพระสมเด็จ บ้านๆนะครับองค์ที่สามของรายการพระสมเด็จครับ เนื้อสวยคมชัดนะครับ มีรอยลงรักเก่า ที่ขอบด้านข้างนะครับ พระสมเด็จยอดนิยม หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ ในตระกูลพระสมเด็จนะครับ วัดเกตเจ็ดชั้นครับ เนื้อสวยๆคมๆนะครับ องค์ที่สามของรายการครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ สงครามเกาหลีนะครับ สองสี่เก้าสี่ สร้างและปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ เจ้าคุณศรีสนนะครับ หล่อเก่าสวยเดิมนะครับ รูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชครับ กษัตริย์นักรบของประเทศไทยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ยุคสมัยธนบุรีนะครับ หรือพระเจ้ากรุงธนนะครับ พระเจ้าตากสินหล่อหนาสวย และกระแสเนื้อเก่ามากๆครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ของเข้าใหม่ล่าสุดนะครับ รูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช สวยและงดงามนะครับ พระรอยเลี่ยมใช้เก่านะครับ รอยถักลวดใช้นะครับ จะมีรอยตะแกรงลวดเก่านะครับ รูปหล่อยอดนิยมนะครับ พระเจ้าตากสินปลุกเสกพิธีใหญ่วัดสุทัศน์ครับ เจ้าคุณศรีสนครับ เนื้อเก่าแห้งสวยนะครับ สร้างน้อยนะครับ สวยงามมากครับ นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอนะครับ พระชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร พระซุ้มกอเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ งดงามสุดๆนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อละเอียดหนึกนุ่ม มีแร่ดอกมะขามนะครับ เก่าเดิมนะครับ พระซุ้มกอยอดนิยมครับ เนื้อสวยงดงามสุดๆนะครับ พิมพ์ลึกคมชัด องค์นี้พิเศษยังมีคราบกุเก่านะครับ พระซุ้มกอยอดนิยม มีแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวยมากๆนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ มีกนกนะครับ พิมพ์ใหญ่ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับ มือแปรนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ เหรียญหล่อนะครับ สุดยอดสายเหนียวครับ หลวงพ่อเพชรมือแปรนะครับ พระจะบางนะครับ ถ้ามือปลุกพระจะหนานะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์มือแปรนะครับ หลวงพ่อเพชรสองสี่แปดหนึ่งวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ สวยงามมากครับ เหรียญหล่อยอดนิยม เก่ามากๆนะครับ มือแปรดูตรงนี้นะครับ สุดยอดเหรียญหล่อสายเหนียวนะครับ เกือบร้อยปีแล้วนะครับ อายุพระนะครับ เก่ามากๆครับ เนื้อออกสำริดนะครับ หล่อช่อนะครับ รอยเลื่อยนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ รอยเลื่อยเก่านะครับ หล่อช่อนะครับ จะเห็นรอยตะไบเก่าชัดเจนนะครับ เหรียญหล่อสายเหนียว รุ่นแรกและรุ่นนิยมนะครับ มือแปร หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับ ต่อไปก็เป็น เตารีดนะครับยอดนิยมนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีศูนย์ห้าครับเตารีดใหญ่พิมพ์ เอ นะครับ สวยเดิมๆนะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆด้านหลังก็จะมีรอยแอ่งนะครับตามธรรมชาติความเก่านะครับ เตารีดหล่อโบราณยอดนิยมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีครับสวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับเตารีดยอดนิยมนะครับหล่อช่อสวย พิมพ์ เอ นะครับปีศูนย์ห้า สวยเก่าและงดงามมากครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับใส่ตลับขึ้นคอนะครับเดินทางปลอดภัย ไปทั่วเลยนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับจะได้ไม่พลาดชมพระเก่าๆบ้านๆมาใหม่ๆตลอดเวลานะครับ รุ่นประสบการณ์สูงนะครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมครับ พระสวยๆเก่าๆนะครับหลายรายการนะครับ เข้ามาใหม่นะครับล่าสุดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก พิมพ์เสียนแหลมนะครับ หลวงพ่อทานะครับเนื้อสำริดครับ สายเหนียวเช่นกันนะครับวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ผิวสวยเก่าและงดงามมากครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับเกจิยุคโบราณอายุร้อยกว่าปีนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ เสียนแหลมนะครับพิมพ์นี้นะครับ สุดยอดหายากนะครับปิดตามือประสานนะครับ ด้านหน้านะครับ แคล้วคลาดคงกระพันโชคลาภเมตตานะครับครบสูตรนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก จังหวัดนครปฐม สวยเก่าและงดงามเดิมๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิยอดนิยมของจังหวัดราชบุรีนะครับองค์นี้นะครับ หลวงพ่อเข็มนวัดม่วงนะครับ สองพันสี่ร้อย หกสิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้นะครับ สองสี่หกหนึ่ง เกจิเก่าเมืองราชบุรีครับ หลวงพ่อเข็มนะครับ ท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันกับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมนะครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ หกสามนะครับสองสี่หกสามนะครับพศอยู่ตรงนี้นะครับ สองสี่ หกสามครับ หลวงพ่อม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเข็มนะครับหลวงพ่อเข็มวัดม่วงเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ห่วงเชื่อมเดิมนะครับเก่ามากๆนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ สุดยอดเกจิเก่า จังหวัดราชบุรีอีกท่านหนึ่งนะครับ ประสบการณ์โชคโชนนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด แล้วก็โชคลาภนะครับ หลวงพ่อเข็มวัดม่วงครับ จังหวัดราชบุรี อีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมของวงการนะครับ ที่นานๆจะเจอสักเหรียญนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญเสมานะครับ สองสี่หกเจ็ด ห่วงเชื่อมเดิมนะครับ เดิมๆยังอยู่นะครับ เนื้อออกสำริดแล้วนะครับ เหรียญยอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญบางมากๆนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ผิวสวยเก่าเดิมครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สุดยอดเกจิ เบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สายเหนียวนะครับ ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะพระปิดตาพระอุปคุต พระกิ่งนะครับ เยอะมากนะครับ องค์นี้พิเศษมีจานนะครับ มีจานที่สังคตินะครับ จุดนี้เลยนะครับ พยายามซูมให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เก่ามากๆนะครับ เหรียญมีจานนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เหรียญนี้ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พศตรงนี้ครับ พิเศษนะครับ เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีจานเก่านะครับ น่าจะมีจานเฉพาะด้านหน้านะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณครับ ตามตำรานะครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง จานเก่าสวยคมชัดครับ งดงามสุดๆนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ของเด็ดๆนะครับ หลายรายการนะครับ เข้าใหม่นะครับ ท่านใดที่อยากได้ไปเก็บสะสมไปใช้ไปบูชานะครับ อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ อย่าช้าอย่าพลาดนะครับ ของมงคลสูงนะครับ เก่าๆทั้งรายการนะครับ ทั้งพระสมเด็จยอดนิยมนะครับ แล้วก็พระหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อสำริด สองสี่เจ็ดห้า หลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้า เหรียญหลวงพ่อโสธร สองสี่หกศูนย์ สมเด็จเก่าๆสวยๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมตะกรุดหลวงพ่อคงนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม